สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้เดียวดอกดิน นะครับมาเสียบยอดมะม่วง ต้องการหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่ นี่ยอดพันธุ์ของมะม่วง สามฤดู นะครับ สามฤดู ส่วนยอดนี้เป็น อ่าอกร่อง พันธุ์พื้นบ้านนะครับสีเขียว เดี๋ยวจะเสียบกิ่งนี้ เฉือนแล้วครับ เฉือนแล้วก็จะเสียบเขาเลย เฉือนลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆกล่องโฟกัสบ่เนาะครับ ตั้งกล้องไว้นะครับจะเสียบกิ่งนี้นะครับมันไปทางถนน แล้วก็ตัดออกนะครับ เพื่อเอาสายพันธุ์อื่นมาใส่นะครับ ให้ได้สายพันธุ์ที่ต้องการ ขยับเหยื่อให้ติดกัน เสียบสองกิ่งครับ เสียบไปคนละฝั่งเลย นะครับ เสียบอีกฝั่งนึงนะครับ บากสักนิดนึงนะครับเสียบเข้า ติดเราจะค่อยมา แกะพลาสติกออกนะครับดอกดินเสียบเข้าไปเยอะเลยล่ะครับ เสียบไปหลายยอดแล้ว ครับ เมื่อได้เขากับพันพลาสติกเลยครับ อ่า อันนี้เป็น เทปพันกิ่งนะครับ ตรงนี้เขารัดให้แน่นๆนะครับรัดให้แน่นๆจัดเนื้อเยื่อให้ อ่า ยอด ชิดกัน ก็พันเลยครับ ตามที่เราสะดวก พันให้แน่นนะครับตรงนี้จะได้ติด นะครับ ตรวจสอบมึงอีกรอบหนึ่ง ถ้าติดเขาก็พันเลยครับ พันจากล่างขึ้นบน เพื่อป้องกันน้ำเข้า ปกติเฮ็ดใหม่เพื่อนๆเฮ็ดบ่ยากนะครับเฮ็ดง่าย เพื่อ จะได้ มะม่วงสายพันธุ์ที่เราต้องการ นะครับมา เสียบไว้ ต้นเดียวให้ได้ เป็นแฟนตาซี นะครับพันเข้าไป เพื่อจะได้ นี่ปิดบ่ให้ ยอดคายน้ำนะครับหรือจะเอาถุงพลาสติกสวมก็ได้นะครับตรง นะครับตรงยอดปลาย เราก็จะได้มะม่วงสองยอด เมื่อเขาแตกตาสีเขียวๆนะครับเราก็ เอาปลายมีด คัตเตอร์มาจิ้ม ดอกดินพันสามรอบนะครับด้านบน จะได้บ่มีอากาศเข้า นะครับอากาศเข้าอากาศออก นะครับยอดมะม่วงก็จะบ่ได้คายน้ำ ไม่ใช่ปัญหานะเพื่อนๆเรียบร้อยครับสองยอด สำนีเขาก็ได้ นะครับยอดมะม่วงที่เขาเสียบไว้ ส่วนยอดที่เสียบไว้นะครับ นี่นะครับยอดที่เสียบไว้ กิ่งนี้สองสายพันธุ์นะครับเมื่อเขาแตกยอดตรง ตรงตุ่มตานี่นะครับก็ตัดตรงนี้ออก ส่วน นี่เสียบไป นะครับเสียบไปสาม นะครับมี อาทูมีมะม่วงมันนะครับ แล้วก็ ม่วงเกษม นะครับ อ่านี่เป็น มะม่วงฝรั่นนะครับมะม่วงฝรั่น นะครับหลายสายพันธุ์ ที่มาเสริมใหม่นะครับ เช้านี้ก็สองยอด เป็นมะม่วงสามฤดูกับอกลองเขียว เนี่ยเฮ็ดก้อนหนาได้สามมือนะครับ ก็จะเห็นตุ่มตาสีเขียวเข้มๆตรงนี้นะครับกำลังจะแตกตุ่มตาขึ้นมา เมื่อเขาแตกตุ่มตาเป็นสีขาวก็เอาปลายมีดมาเจาะหรือว่าปลายเข็มเจาะก็ได้นะครับเจาะตรงตุ่มตา เพื่อให้ยอดเขาแทงออกมา เมื่อตรงเนื้อที่เขาเสียบเข้าไปประสานกันดีแล้วนะครับเขาก็ เปิดออก นะครับเปิดออกระดับหนึ่ง นะครับเปิดเฉพาะแต่ช่วงยอดนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่ให้ ยอดมะม่วงของเราได้ รับอากาศนี่นะครับ ตรง ตุ่มตานี่ถ้าได้จัก สองอาทิตย์เขาก็จะมีตา นะครับตุ่มตาหรือว่ายอดมะม่วงแท่งออก เป็นเช่นที่ดอกดินเสียบไว้นี่นะครับเสียบตามกิ่ง อันนี้จะเป็นอกร่องสีทองนะครับ จะเป็นอกร่องสีทอง อ่า แล้วก็อีกยอดหนึ่งนะครับนี่นะครับ ยอดนี้ที่เสียบไว้ นะครับยอดนี้ที่เสียบไว้เป็น เป็นน้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ นี่นะครับ น้ำดอกไม้สีม่วง คือยอดนี้นะครับตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมีแผลรอยเสียบอยู่นะครับ ก็เสียบไปมั่วไปหมดแล้วครับ ตามที่เราต้องการนะครับเราก็เสียบไปเมื่อเขาติดแล้วเราก็ตัดตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เขาตัดแล้วเขาก็พอต้อง อันนี้นะครับ เขาตัดแล้วเขาก็เสียบสามารถที่จะเสียบต่อไปเรื่อยตรงต่อนี้ก็ได้ ส่วนในนี้นะครับในต้นนี้ เขาก็ตัดบนนี้ก็ได้หรือว่าจะตัดสูงกว่านี้แล้วเอาพันธุ์อื่นๆมาเสียบต่อกันขึ้นไปนะครับหลายๆสายพันธุ์ใด เสียบตามกิ่งตาม งา นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะ ชื่นชอบนะครับ มะม่วงชนิดใดแล้วก็หามาเสียบไว้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปพอกันคลิปหน้าครับ